มาผมเราจะ มาทำไอ้พลังชี่นะครับก็คือที่เรียกว่าหมอกม่วงนะผมจะทำให้มันเป็น334นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าทำยาก สลัดผัก แถม ทูน่าเข้าไปอีกนะครับผมมันทำยากมากนะครับไอ้ พลังชี่นะครับแต่ผมใกล้เต็มแหละผมตาวันนี้มันก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรมาผมจะมาทำผสมน้ำมันอ้วนครับสัก350ขวดดูดิว่ามันจะออกมาให้ไหมนะ350ขวด โอ้ใช้โคตรเยอะครับ ขอ300ขวดแล้วกันกลัวแบบหน้าแตกในการผสมแดงไม่ได้นะ สมมาเลยครับ ติดขาย58ขวดนะขวดละ10ก็ได้อยู่นะได้ไป580ผมไม่ขายครับ ผมจะผสมนะครับ30ขวดดูดิ ถ้าผมใช้350ขวดนี่คือน้ำอมฤตผมไม่พอแน่นะ ถือว่าคำนวณมาดีเป๊ะ โอเค30ขวดนี้จะติดน้ำมันอ้วนกี่ขวดนะครับ ไป โอ้โหติดโคตรน้อยติดมา7ขวด โอ้ เนี่ยมันบ่งบอกว่าแบบ เกลือมากนะ เฮ้ย300ขวดผสมได้มา7ขวด เกลือไหม ก็ถือว่าไม่เกลือมากนะเอาจริงก็ถือว่าไม่เกลือมากเพราะบางครั้งบางทีผมครั้งเนี้ยคือดีนะว่าบางทีผมผสม10ขวดได้ยังไม่ได้สักขวดผมเคยผสม15ขวดนะผมไม่ได้สักขวดเลย นี่ได้มา7ขวดถือว่า ดีครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะน้ำมันอ้วนเป็นอะไรที่หายากจริงๆครับ ก็ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วแหละว่ามันหาไงนะแต่การผสมเนี่ยก็อีกเรื่องนะครับไปใช้ดวงเอานะครับ นี่ ราตรีสวัสดิ์ครับผม เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ